สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องปอมแปมมานากับแม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอีสานบ่ลืมถิ่นเด้อค่ะมื้อนี้มานาเด้อค่ะ มา มาทุ่งนาเด้อค่ะ มาตกกล้าพี่น้อง มาตกกล้าสิดำนา ฝนตกมาแล้วมีน้ำมีท่าน้ำหง ไร่นาอยู่ค่ะ น้ำหงไร่นา พู้นค่ะ น้ำก็เต็มหนองเหลื่อมพาบๆอยู่ค่ะ ก็เลยจะมา อั่น ตกกล้าเด้อค่ะ ตกกล้าก็คือ ตก ตกพันธุ์ข้าวเด้อค่ะ ตกพันธุ์ข้าวไว้สิดำนา ดำนาเด้อค่ะ ฮอดฤดูกาลเฮ็ดนาแล้วเด้อค่ะบัดนี้เด้อ คนอีสานเรา คนอีสานเราฮอดฤดูทำนาแล้ว นี่ค่ะ กำลังดูดน้ำ ใช้ท่อพญานาคดูดเด้อค่ะ มันจั่งได้เร็วเด้อ มันจั่ง นะคะ คุณยาย คุณยายกำลังซ่อมคันแทนาเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา ลางหม้องเพิ่นก็หว่านแล้วเดะค่ะ ฝนตกมาว่างหั้นน้ำท่วมทีบอยู่ เพิ่นก็ได้มาเป่งออกเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้มาขอเป่งใส่ไร่นา อั่น สาวอีสานบ่ลืมถิ่นนี่ล่ะค่ะ ส่วนมาก อั่น แถวนี้จะเป็นนาหว่านเด้อค่ะ จะเป็นนาหว่าน แต่ว่า อั่น สาวอีสานก็เฮ็ดนาหว่านทุกปีล่ะค่ะ แต่ว่าปีนี้เอาหญ้าบ่ได้เด้อค่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นนาดำ ดำเอาค่ะ เบิ่งแหน่หญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปานเอาหว่านไว้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นดำค่ะ เพราะว่า อั่น อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ พ่อแม่สาวอีสานก็เฒ่าแล้ว ก็เฮ็ดเวียกบ่ได้คือเก่าเด้อค่ะ เพิ่นก็มีโรคประจำตัว สาวอีสานก็แฟนก็ไปทำงานอยู่ อั่น ไกลเนาะค่ะ อยู่ชลบุรีก็บ่ได้ลงมา ก็สาวอีสานก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ส่ำเฮ็ดผู้เดียวเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศรอบรอบ เบิ่งมื้อตกกล้าคือขี้เมฆเป็นก้อนแท้น้อ เป็นตารำ ฝนรำบ่น้อ พู้นน่ะ ขี้เมฆขี้ฝ้าเป็นก้อนก้อนอยู่ค่ะ บรรยากาศ อย่าตกเด้อ ฝนเอ้ย ค่ะ เบิ่งน้ำค่ะ น้ำหนอง จนว่าเต็มหนองแล้วค่ะ น้ำหนอง เบิ่งเครื่อง โอ้รุ่นนี้ก็ อยู่บ่พอข้าวแล้วค่ะนี่ บ่พอข้าวก็ได้แล้วค่ะนี่ พอพญานาคใหญ่เนาะค่ะเนาะ ดูดน้ำใส่ให้ที่เราจะกกกาเด้อค่ะ กกคันเขา ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ซ่อมคันแทนาอยู่เด้อค่ะ แม่สาวอีสานเองล่ะค่ะ ซ่อมคันแทนา อันนี้ ค่ะ เฮ็ดเวียกกุ่นๆแต่ก็มีโรคประจำตัวเด้อค่ะ เพิ่นเป็น เป็นเบาหวานค่ะ เพิ่งเป็นใหม่ แต่ว่าก็ไคแหน่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ ปรับได้แหน่แล้ว โอ้ น้ำกำลังอันนี้ได้ที่ค่ะ น้ำเรา สูบเข้ามา พอได้น้ำไถคาดแล้วก็หว่านข้าวเนาะค่ะเนาะ หว่านข้าว ที่เราดูดน้ำได้ที่แล้วก็ เราก็มาทำการไถเด้อค่ะบัดนี้ ไถรอบหนึ่งเด้อค่ะ ไถรอบหนึ่ง ค่ะ จากที่เรา อั่น ไถรอบหนึ่งแล้วแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ก็คาดเด้อค่ะบัดนี้ คาด
เขาว่าเขาอยากได้เงินน้ำยายอยู่
คาด ไถรอบหนึ่งแล้วก็คาดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่คือข้าวที่เราเตรียมมาหว่านเด้อค่ะ พันธุ์ข้าวที่เราจะเอามาเฮ็ด พันธุ์ข้าวไว้ท่าดำเด้อค่ะ ข้าว ข้าวเหนียวหยังแม่ ข้าวกอขอเด้อค่ะ นี่ค่ะ
ขอขอด้วยค่ะ
ไม่อย่าเฮ็ดลูก ข้าวกอขอ ข้าวกับข้าวเจ้าเด้อค่ะ จะเฮ็ดนา จะดำสองอย่าง
เราก็นั่นจ้ะ
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า แม่บ่แช่ประมาณ
น้องจับแต่เจ้า
สองคืนสองมื้อบ่แม่
อื้ออื้อ
แช่สองคืนเอาขึ้นสองคืนนี่ล่ะค่ะ จะได้ประมาณส่ำนี้ จะงอกประมาณส่ำนี้ นะคะ เอาหว่านยามมัน เราคาดได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
วันนั้นค่ะ
มัน คาดได้ละ หลังจากนั้นเราก็เอามาหว่านเด้อค่ะ จะเป็น
หลัง
หว่านข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็ประมาณ
เอามาวานด้วยจ้ะ
คู่หน่อยหนึ่งนะคะ ถังสีหน่อยหนึ่งค่ะ
หน่อยนึงด้วยจ้ะ
มาเด้อพี่น้องมาหว่าน ข้าวนำกันเด้อ หว่านข้าวตะกร้าเด้อค่ะ หลังจากที่เราคาดแล้ว เรา อั่น เอาพันธุ์ข้าวมาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาหว่านเลยค่ะ คาดเสร็จแล้วก็เราก็เปล่งน้ำออก แล้วก็หว่านเนาะค่ะ คุณแม่กับ น้าเด้อค่ะ เพิ่นหว่าน หว่านข้าว สาวอีสานหว่านบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่าหลกเป็นดำเป็นอยู่ ต้องให้ผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคนหว่านค่ะ จะ หว่านแล้วก็ เบิ่งไปนำเนาะค่ะ ว่าเพิ่นหว่านแนวใด หว่านแบบใด เป็นปีที่สาวอีสานดำนานะคะ แต่ทุกปีสาวอีสานก็หว่านเอาปีนี้ ดำเลยค่ะ ดำเอา ดำก็เพื่อว่าเราจะบ่ได้ ลกหญ้ากระดอเนาะค่ะ นาดำเพิ่นว่ามันบ่มีค่อยมีหญ้า นาหว่านนั่น ได้คั่วหญ้า กว่ากันเด้อค่ะ น้ำเต็มหนองเลย เพิ่นว่าอั่น ห่างหลายลกยากว่าติ
อืม
เอาที่ที่แม่นบ่
มันจังลกได้ไวแหม
ที่ที่ลกง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าห่างๆลกยาก แต่ว่าก็ต้นใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่แต่ว่าหั้นนานได้
นั่นได้
นานพอนา
น้าเพิ่นว่าพอดีพอดีเนาะค่ะ เนาะค่ะ ฮอดฤดูกาลเฮ็ดนาไร่เฮ็ดนาแล้วก็คนอีสานก็เริ่มมีน้ำมีหยังก็เริ่มตกกล้าเริ่ม ไถไร่ไถนาเด้อค่ะ ประเพณีอีสานเรา นี่ เบิ่งหน้าเพิ่นหว่านเด้อค่ะ นี่สาวอีสานก็เฮ็ด นาบ่เก่งหรอกค่ะ ดำก็พอถูๆไถๆไปนำเพิ่นนั่นล่ะ ลกกล้าคือกัน เตะยังบ่เป็นอยู่ค่ะ ได้แต่ถอน ได้แต่ถอนค่ะ เตะยังบ่เป็น มัดยังบ่เป็นค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีกว่าบ่เฮ็ดค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น จ้างเด้อค่ะ จ้างแหน่เฮ็ดเองแหน่ แต่ว่าลกหญ้านี่ลกเก่งเด้อค่ะ คั่วหญ้านี่ก็ คั่วเก่งอยู่ ลกหญ้าเก่งอยู่ แต่ว่าให้ ให้ลกแล้วก็เตะแล้วก็มัดนี่ไปรับจ้างนำเขาบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้นั่น ถอนกล้ายามใดนี่แม่ต้องเป็นคนเตะแล้วก็เป็นคนมัดให้เด้อค่ะ นี่จะเป็นคนถอนแล้วก็เลือกหญ้าให้เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศจะเป็น โอ้ยครึ้มๆจักหน่อยเนาะค่ะ เป็นคือฝนสิตกแท้น้อ เป็นคือฝนสิตกพี่พี่น้อง กล้าข่อยสิบ่เหาะเบิดซะบ่ อย่าตกเด้อ ลูกหลาน ตก กล้าอยู่เด้อ เบิ่งนะคะ งานคุณแม่ค่ะหว่าน ที่แรกเพิ่นว่าสิหว่านกับหนูหนูหว่านบ่เป็น
ไลค์กดแชร์
นะคะ เราก็ได้แต่ เบิ่งเพิ่นหว่านเนาะค่ะ กำหว่านกำหว่าน
ยายเม็ดไปด้วย
ยายยายยายไปเพิ่นว่า
ให้มันนอนให้มันนอนเป๊ะเป๊ะพอดีมันลกง่ายถ้าให้มันดิบมันก็ลกยากพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ย
นี่คือหว่านข้าวเหนียวก่อนนะคะนี่นี่คือข้าวเหนียวกอคอเด้อค่ะ ที่เราหว่านกันอยู่นี่ ข้าวเจ้าเราก็บ่ได้หว่านหลายกระดอเนาะค่ะ ประมาณ บ่ฮอดร้อยมัดดอกค่ะ ข้าวเจ้าค่ะ ตกถังสีหน่อยนึง
อะไรกันนะคะ
ตกกะนี่ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งแน่นอนน่ะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง หนึ่งเดือนก็มาถอนไปดำ
เราก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งนะคะตกพันธุ์ข้าวที่ไปดำไหมค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือสามสิบมื้อนะคะเราจึง จะได้ถอนแล้วก็ไปดำ อยู่แปลงนาเราเลยค่ะ แต่ถามมาเบิ่งกันนะคะอีกสามสิบมื้อ
ทั้งเครื่องน่ะแม่ข้าวเหนียวเบิดเลยบ่ยาย
สิงามบ่ สิลกง่ายบ่เด้อค่ะ แต่ว่า ตะกร้านี่จะเป็นจั่งใดกะสาวอีสานก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะว่า มันสิงามหรือมัน จั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าน้ำท่านี่เป็นตาอุดมสมบูรณ์อยู่หรอกค่ะ น้ำ ท่วมทุ่งอยู่ เบิ่งนะคะ กันฝนบ่ถิ่มช่วงเนาะค่ะเนาะ ก็ขอ จบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยว จะลองไปหว่านข้าวซอยเพิ่นก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะอัดให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ